เรื่องราวนี้เริ่มจากไมค์ชายหนุ่มเชื้อสายจีน ที่เกิดและโตในอังกฤษ เคยเรียนที่จีน ทำงานที่อเมริกา ก่อนจะเลือกย้ายมาอยู่ไทยถาวรในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เขากลายเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่เล่าเรื่องประเทศไทย จากมุมมองที่คนตะวันตกไม่ค่อยรู้จัก ไมค์กล่าวว่าสื่อตะวันตกชอบนำเสนอภาพไทยเหมือนประเทศโลกที่ สาม แต่พอเขาได้ใช้ชีวิตจริง ๆ กลับเจอว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยความหรูหรา วัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง และผู้คนที่ใจดี สิ่งที่คนอังกฤษหรือฝรั่งส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคือ ไทยไม่ได้มีแค่ข้าวสารโรด เกาะพีพี และเซเว่นโทสต์ แต่ยังมีศิลปะ การเต้นรำ ภาษา และพระพุทธศาสนาที่งดงาม เขาย้ำด้วยว่า ไทยไม่ใช่ประเทศถูกเสมอไป เพราะในกรุงเทพเองก็มีคนไทยที่ร่ำรวยมาก รถซูเปอร์คาร์จอดเต็มหน้าผับ ส่วนห้างใหญ่ๆหรูไม่แพ้ที่ใดในโลก แต่ภาพเหล่านี้กลับไม่ค่อยถูกนำเสนอในสื่อตะวันตก อีกประเด็นที่ฝรั่งเข้าใจผิดคือการล้อเลียนสาวประเภทสอง ซึ่งจริง ๆ แล้วในไทยเป็นเรื่องปกติ คนไทยเปิดกว้าง ยอมรับ และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างกลมกลืน ไม่ได้แบ่งแยกหรือเหยียดหยามเหมือนในบางประเทศตะวันตก ไมค์ยังเปรียบเทียบว่าคนตะวันตกหลายคนเริ่มอึดอัดกับบ้านเกิด ทั้งค่าครองชีพสูง ภาษีแพง รัฐบาลไม่น่าพอใจ เลยย้ายมาไทยหลังจากได้เห็นว่า ด้วยเงินไม่กี่ร้อยดอลลาร์ต่อเดือน ก็อยู่คอนโดหรู มีสระว่ายน้ำ และอาหารอร่อยๆ ราคาถูกได้ เขาเตือนไปว่า สิ่งที่ไม่ควรทำในไทยคือ ถอดเสื้อเดินกลางเมือง และล้อเลียนเรื่องเพศ เพราะถือว่าไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมท้องถิ่น สิ่งที่ทำให้ไมค์รักเมืองไทยที่สุดคือความสบายสบาย สบายสบาย ที่ไม่ต้องแข่งกันอย่างหนักเหมือนจีนหรืออังกฤษ ถึงแม้ประสิทธิภาพการทำงานจะไม่สูงนัก แต่ความสุขของคนกลับมากกว่า เขายังบอกด้วยว่า การเรียนภาษาไทยทำให้ชีวิตเปลี่ยนทันที เพราะได้เข้าถึงวัฒนธรรม เข้าใจคนท้องถิ่น และได้มิตรความจริง ๆ ไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตอยู่ในบับเบิลของชาวต่างชาติ ไมค์ปิดท้ายว่า หลังจากเที่ยวมาทั่วโลก เขารู้แล้วว่าประเทศไทยคือบ้านที่ใช่ที่สุด ความคิดเห็นแรกมีคนบอกว่า ฟังแล้วรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยเลยครับ ที่ฝรั่งออกมาพูดความจริงว่า ประเทศเรามีดีมากกว่าที่สื่อตะวันตกชอบบอก พวกเขาเห็นแต่ข้าวสารโรด เกาะพีพี หรือห้องราคาถูกๆ แต่ไม่เคยเห็นความจริงว่าคนไทยอบอุ่น ใจดี และบ้านเราก็มีวัฒนธรรมสวยงามไม่แพ้ชาติไหน ความคิดเห็นต่อมาเขียนยาวๆว่า จริงเลยครับ ไทยไม่ได้ถูกอย่างเดียว อย่างผมคนไทยเองอยู่กรุงเทพ ยังรู้สึกว่าแพงมาก ค่าเช่าห้อง ค่าอาหารในห้าง ค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันสูงมากสำหรับเงินเดือน สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท คนต่างชาติย้ายมาอยู่แล้วบอกว่าถูก เพราะเขาเทียบกับอังกฤษหรืออเมริกา แต่สำหรับเราคนท้องถิ่นนี่คือชีวิตที่ต้องดิ้นรนพอสมควรเลยครับ คอมเมนต์ท่านนี้มีฝรั่งที่อาศัยอยู่เมืองไทยมาแชร์ว่า ผมมาอยู่ไทย เจ็ด ปีแล้ว เห็นด้วยทุกอย่าง คนที่นี่ใจดีที่สุด ไม่ตัดสินคุณว่ามาจากไหน ผมเรียนภาษาไทยนิดหน่อย ทุกครั้งที่ลองพูดภาษาไทยคนไทยจะยิ้มและภูมิใจมาก มันทำให้ผมรู้สึกว่าได้รับการต้อนรับอย่างแท้จริง ผมไม่เคยเจอแบบนี้ที่อังกฤษเลยครับ คอมเมนต์ถัดมาอีกคนบอกว่า สิ่งที่ไมค์พูดเรื่องสาวประเภท สอง คือความจริงครับ ผมเคยหัวเราะล้อเลียนตอนมาเที่ยวครั้งแรก แต่พอได้อยู่ไปนานๆ ถึงเข้าใจว่า คนไทยเขามองเรื่องเพศสภาพแบบเป็นธรรมชาติ ไม่มีการเหยียด ไม่มีการกีดกัน ผมว่านี่แหละคือความน่ารักของสังคมไทยที่ทำให้ต่างชาติตกหลุมรัก ความคิดเห็นท่านต่อมา มีคนไทยเข้ามาเสริมว่า เราเห็นฝรั่งหลายคนอยู่ไทย สิบถึงยี่สิบ ปี แต่ไม่เคยพูดภาษาไทยเลย ยังคงอยู่ในสังคมต่างชาติของตัวเอง มันทำให้เหมือนแค่ใช้ประเทศเราเป็นที่พัก แต่ไม่เคยเข้าใจหัวใจของบ้านนี้เลย สิ่งที่ไมค์บอกถูกต้องที่สุดแล้ว ถ้าจะอยู่ที่นี่ควรให้เกียรติด้วยการเรียนภาษาไทยบ้าง อย่างน้อยก็ใช้ทักทาย จะได้เชื่อมโยงกับผู้คนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขียนไว้ยาวมากว่า ที่อังกฤษค่าครองชีพโคตรแพงจริง ๆ ผมเข้าใจเลยทำไมฝรั่งย้ายมาอยู่ไทย คอนโดหรูๆที่กรุงเทพประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน แต่ถ้าเป็นลอนดอนคงต้องจ่าย สามถึงสี่พันดอลลาร์แน่นอน ไหนจะค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอาหารอีก พอมาไทยแล้วได้กินของอร่อย มีวัฒนธรรมให้สัมผัส แถมคนยังเป็นมิตรใครจะไม่อยากอยู่ล่ะครับ คอมเมนต์ถัดมามีฝรั่งอีกคนมาเสริมว่า ผมย้ายมาจากจีนมาไทย ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ที่จีนแข่งขันสูง ต้องทำงานหนักทุกวัน แต่ที่นี่มันชิลมาก แม้ประสิทธิภาพงานอาจจะไม่สูง แต่คนยิ้มได้ง่าย ใช้ชีวิตไม่เครียด ความสุขมันหาง่ายกว่ามาก เรื่องนี้สะท้อนว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อตะวันตกนำเสนอเสมอไป แต่มีมุมที่ลึกซึ้งและสวยงามมากกว่านั้นสำหรับใครที่ยังไม่เคยสัมผัส อาจถึงเวลามาเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเมืองไทยแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอฟังเรื่องราวน่าสนใจ จากมุมมองต่างชาติ และความคิดเห็นผู้คนรอบโลกในคลิปต่อไปนะครับ